สวัสดีครับเปลวเทียนพยากรณ์ในผมอาจารย์นุครับ คลิปนี้เราจะมาทำนายดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีให้กับผู้ที่เกิดราศีกันย์ ผู้ที่เกิดราศีกันย์ก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กันยายน ไปจนถึงวันที่ สิบหก ตุลาคมนั่นเองครับ คลิปนี้ท่านสามารถที่จะชมได้ทั้งผู้ที่จะดูดวงแบบลัคนาราศีและผู้ที่จะดูดวงแบบราศีครับ แต่ก่อนที่จะไปชมการทำนายดวงให้กับผู้ที่เกิดราศีกันย์นั้น ผมขออนุญาตฝากทุกท่านได้ช่วยกดไลค์กดแชร์และฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ชาวราศีกันย์ครับดวงชะตาของท่านในช่วงปักแรกของเดือนกันยายน โดยจะครอบคลุมตั้งแต่วันที่หนึ่งไปจนถึงวันที่สิบห้ากันยายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั้น เดี๋ยวเราจะไปเริ่มต้นกันที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งซึ่งเป็น center จะส่งผลโดยตรงต่อดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีกันย์ในช่วงปักแรกของเดือนกันยายนนั่นเองครับ ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งนี่คือไพ่แปดไม้เท้า สัญลักษณ์รูปไม้เท้าตามศาสตร์ของไพ่ยิปซีนั้น หมายถึงเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการงานนั่นเองนะครับ ถ้ามีไพ่แปดไม้เท้าก็หมายความว่า ตัวท่านเองนั้นอยู่ๆอาจจะได้งานเพิ่มเข้ามานั่นเองนะครับ เมื่อก่อนนั้นอาจจะเคยทำหน้าที่นี้อย่างเดียว แต่ว่าต่อไปนี้หัวหน้างานผู้บังคับบัญชาอาจจะมีการเพิ่มงานเข้ามาให้ ให้ดูเรื่องนี้ด้วยอย่างนี้เป็นต้น คนที่ทำงานรับราชการเป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจ ก็มีโอกาสที่จะควบสองตำแหน่ง หรือว่าบางท่านนั้นมีงานประจำ ก็อาจจะมีออกมาทำธุรกิจการค้าการขาย หรือว่าทำอะไรส่วนตัวเพิ่มเข้ามา หรือว่าขายของในช่วงเวลาวันหยุดอย่างนี้ก็ได้นั่นเองนะครับคนที่ได้ไพ่แปดไม้เท้ายังหมายความว่าคนที่ทำมาค้าขายตัวท่านเองนั้นมีโอกาสที่จะมองเห็นโอกาสใหม่ๆนำสิ่งใหม่ๆเข้ามาขายเพิ่มเติมในลักษณะแบบนี้ก็ได้ คนที่ทำธุรกิจการค้าการขายก็หมายความว่ามีโอกาสที่จะได้ทำธุรกิจใหม่ๆหลายๆอย่างควบคู่กันไปอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับ แต่ว่าโดยภาพรวมแล้วนะครับผมไพ่แปดไม้เท้านั้นเป็นไพ่ที่ให้คุณด้านดีด้านบวกนั่นเองนะครับเกี่ยวกับดวงการงานของท่าน ชาวราศีกันย์ครับดวงชะตาคนเรานั้นมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นในรอบหนึ่งปีควรที่จะมีการตรวจเช็คดวงชะตาหรือว่าการดูดวงส่วนตัวสักครั้งสองครั้งก็ยังดี เพื่อใช้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต ถ้าว่าตัวท่านเองสนใจต้องการอยากจะดูดวงส่วนตัวด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีกับผมอาจารย์นุ ติดต่อมาทาง ไลน์ ไอ ดี ที่อยู่ด้านล่างจอตรงนี้ได้เลย ด้วยประสบการณ์ในการดูดวงมากกว่า ยี่สิบ ปี จึงอยากจะขอเชิญชวนทุกท่านนั้น ได้มาสัมผัสกับความอัศจรรย์ของศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีผมอาจารย์นุพร้อมและก็ยินดีที่จะให้บริการทุกท่านนะครับ และทุกท่านครับถ้าหากว่าตัวท่านเองชมคลิปนี้แล้ว คิดว่าเป็นประโยชน์กับตัวท่านเป็นประโยชน์กับบุคคลอื่นๆ ต้องการอยากจะสนับสนุนส่งเสริมในตัวผม ให้กดเข้าไปที่ปุ่ม Super Thanks ให้กำลังใจกันได้เลยนะครับ กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ คราวนี้เราขยับมาที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งนี้กันบ้าง ก็คือตำแหน่งที่แปด นี่คือไพ่ Judgment นั่นเองนะครับ ถ้าว่าตัวท่านเองนั้นดูรูปตามหน้าไพ่นะครับ ด้านบนนั้นจะเป็นรูปของเทวดาเป่าแตร ด้านล่างนั้นเป็นรูปของคนที่กำลังยืนขึ้นจากโลงศพ ชีวิตเหมือนตายแล้วฟื้นเหมือนตายแล้วเกิดใหม่ นั่นก็หมายความว่าดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีกัน มีเกณฑ์ที่จะมีการเปลี่ยนแปลง แต่ว่าไพ่ใบนี้นั้นเป็นไพ่ที่มีการเปลี่ยนแปลงแล้วจะดีขึ้นกว่าเดิม แล้วก็การเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้มันจะเกิดขึ้นแบบกระทันหันเร่งด่วนปุ๊บปั๊บในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับ เช่นถ้าหากว่าในช่วงที่ผ่านมาตัวท่านเองนั้น ติดขัดปัญหาด้านการเงินการทอง อาจจะมีช่องทางที่จะมีเงินเข้ามา หรือว่ามีโชคมีลาภได้เงินก้อนใหญ่เข้ามา หรือว่าบางทีบางท่านนั้น ตัวท่านเองตกงานว่างงานมานาน มีโอกาสที่จะได้เริ่มงานใหม่ ได้ทำงานใหม่ๆ หรือว่าได้ทำอะไรใหม่ๆ ในลักษณะแบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งนี้นะครับผมก็คือตำแหน่งที่เจ็ดนี่คือไพ่ The Chariot หรือว่าไพ่อัศวินนักรบ ยังตีความหมายได้ว่าดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีกันในช่วงปักแรกของเดือนกันยายน มีโอกาสที่จะได้เดินทาง เดินทางไกล เดินทางไปต่างจังหวัด หรือว่าบางทีบางท่านนั้นอาจจะเดินทางไกลมากกว่านั้นก็คือไปต่างประเทศ แบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับไพ่ The Chariot หรือว่าไพ่อัศวินนักรบ ยังจะส่งผลดีต่อผู้ที่เกิดราศีกัน ที่มีอาชีพการงานที่เกี่ยวข้องกับการขนส่งทั้งหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการขนส่งทางรถ การขนส่งทางบก การขนส่งทางเรือ การขนส่งทางอากาศในลักษณะแบบนี้ จะส่งผลดีต่อตัวท่านอย่างยิ่งเลยทีเดียวนะครับไพ่ The Chariot หรือว่าไพ่อัศวินนักรบ ยังหมายถึงพาหนะที่ใช้ในการเดินทาง ก็คือรถนั่นเองนะครับคนที่ได้ไพ่ใบนี้ถ้าหากว่าตัวท่านเองนั้นวางแผนที่จะซื้อรถในช่วงของปากแรกเดือนกันยายน อยู่ในช่วงของการขอสินเชื่อ ก็บอกได้เลยนะครับว่าจะได้รับการอนุมัติ จะได้รถคันใหม่นั่นเองนะครับ ชาวราศีกันครับ ไพ่ใบนี้ยังหมายความว่าบางทีผู้ที่เกิดราศีกันนั้น อาจจะได้ทำงานเริ่มงานกับชาวต่างชาติบริษัทต่างชาติ บางทีบางท่านนั้นอาจจะเดินทางไกลไปต่างประเทศและไปทำงานที่ต่างประเทศ แบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นการไปท่องเที่ยวไปทำงาน รวมไปถึงการไปศึกษาต่อ ก็ใช้ได้เช่นกันกับความหมายของไพ่ The Chariot หรือว่าไพ่อัศวินนักรบ อะไรที่มันเกี่ยวข้องกับต่างชาติในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับ เราขยับมาที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งสุดท้ายกันบ้างนะครับผมนี่คือไพ่ Strength ไพ่ผู้หญิงแกร่งผู้หญิงเก่ง หากถามว่าถ้ามีไพ่ใบนี้ปัญหาอุปสรรคของผู้ที่เกิดราศีกันในช่วงปักแรกของเดือนกันยายนนั้น จะเยอะหรือไม่ค่อนข้างเยอะนะครับ ขอให้ผู้ที่เกิดราศีกันนั้น จงเข้มแข็งแล้วก็ต่อสู้กันต่อไปนะครับ ความสำเร็จจะเกิดขึ้นกับตัวท่านอย่างแน่นอนไพ่ Strength ยังหมายความว่าหากผู้ที่เกิดราศีกันท่านใดที่รักสัตว์เลี้ยงนะครับผมมีโอกาสที่จะได้สัตว์เลี้ยงตัวใหม่ ไม่ว่าจะเป็นสุนัขหรือว่าแมว หรือว่าจะเป็นปลาอะไรประมาณนี้ก็ได้นั่นเองนะครับ คราวนี้เราขยับมาที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ห้ากันบ้างนี่คือไพ่ The Fool นั่นเองนะครับไพ่ The Fool ก็หมายความว่าบางทีผู้ที่เกิดราศีกันนั้นค่อนข้างที่จะเครียดกับงานนะครับพบกับปัญหาอุปสรรคค่อนข้างเยอะมีโอกาสที่จะได้เดินทางไปท่องเที่ยวไปพักผ่อนไปรีแลกซ์ในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับไพ่ใบนี้ยังจะส่งผลดีต่อผู้ที่เกิดราศีกันที่มีอาชีพการงานหรือว่าทำอาชีพการงานที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวทั้งหลายนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นไกด์เป็นบริษัททัวร์ต่างๆบริษัทนำเที่ยวรวมไปถึงบางท่านที่ให้บริการพวกที่พักโรงแรมรีสอร์ทเกสต์เฮาส์โฮมสเตย์นะครับร้านอาหารสถานบันเทิงต่างๆคนที่อยู่ในแวดวงบันเทิงวงการโฆษณาถ้ามีไพ่ The Fool ก็หมายความว่าการงานด้านนี้จะถูกโฉลกกับผู้ที่เกิดราศีกันการงานด้านนี้ของท่านจะดีมากๆนั่นเองนะครับ เราขยับมาที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งนี้กันบ้างก็คือตำแหน่งที่สี่ นี่คือไพ่เจ็ดดาบนั่นเองนะครับถ้าหากว่าตัวท่านเองนั้นดูรูปตามหน้าไพ่จะเป็นรูปของทหารกำลังถือดาบหรือว่าแบกดาบออกจากค่ายในยามวิกาลทำลับๆล่อๆเหลียวหน้าแลหลังนั่นเองนะครับท่านใดที่หยิบได้ไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าในชีวิตของท่านนั้นมีความลับนั่นเองนะครับเช่นความลับเกี่ยวกับหน้าที่การงานอะไรต่างๆพวกนี้ตัวท่านเองนั้นไม่อยากจะให้ใครรู้อย่างนี้เป็นต้นหรือว่าเป็นธุรกิจเทาๆการงานเทาๆผับบาร์คาราโอเกะนะครับธุรกิจกลางคืนอะไรประมาณนี้อะไรที่มันเกี่ยวข้องกับของผิดกฎหมายของหนีภาษีการพนันยาเสพติดอะไรประมาณนี้รวมไปถึงการวิ่งเต้นต่างๆก็ได้ด้วยนั่นเองนะครับตัวท่านเองนั้นอาจจะได้ไปเกี่ยวข้องกับสิ่งเหล่านี้หรือถ้าหากว่ามีไพ่ใบนี้ต้องระมัดระวังว่าข้าวของของมีค่าของท่านนั้นอาจจะถูกลักถูกขโมยสูญหายได้ฉะนั้นผู้ที่เกิดราศีกันต้องระมัดระวังดูแลให้ดีด้วยนะครับ ไพ่อีกใบหนึ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือไพ่ The Moon ที่อยู่ในตำแหน่งที่หกไพ่ The Moon นั้นมันหมายถึงความเครียดบางทีบางท่านนั้นค่อนข้างที่จะคิดมากวิตกกังวลในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับทำให้เป็นความเครียดสะสมความเครียดลงกระเพาะในลักษณะแบบนี้ส่วนบางท่านนั้นอาจจะเป็นโรคซึมเศร้าได้หรือว่าให้ระวังเรื่องของสุขภาพการเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายไมเกรนปวดหัวข้างเดียวน้ำในหูไม่เท่ากันการทรงตัวไม่ค่อยดีอัมพฤกษ์อัมพาตโรคที่เกี่ยวข้องกับพวกช่องท้องบางท่านนั้นเป็นโรคในกระเพาะอาหารหรือว่าบางท่านนั้นเป็นแผลในลำไส้บางทีบางท่านนั้นนะครับผมอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับพวกช่องท้องโดยเฉพาะยิ่งคุณผู้หญิงอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับประจำเดือนประจำเดือนมาไม่ปกติระบบการไหลเวียนต่างๆไม่ค่อยดีหรือว่าปวดท้องเวลามีประจำเดือนอย่างนี้ก็ได้คุณผู้หญิงถ้าหากว่าได้ไพ่ใบนี้บางทีมดลูกไม่ค่อยดีท้องยากแท้งง่ายถ้าจะมีลูกนั้นก็จะต้องมีการปรึกษาคุณหมอหรือว่าใช้วิทยาศาสตร์ทางการแพทย์เข้ามาช่วยนั่นเองนะครับไพ่ The Moon นั้นมันเกี่ยวข้องกับสิ่งลึกลับสิ่งลี้ลับสิ่งที่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่มองไม่เห็นตัวนะครับผมพวกดวงวิญญาณเจ้าที่เจ้าทางเทพเทวดาอะไรประมาณนี้ตัวท่านเองนั้นอาจจะเป็นคนที่มีความสนใจ ในศาสตร์เหล่านี้ในสิ่งเหล่านี้เรื่องที่เกี่ยวข้องกับไสยศาสตร์บางทีบางท่านนั้นอาจจะเป็นคนที่เป็นสายมูในลักษณะแบบนี้อาจจะได้ไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งที่ตัวท่านเองนั้นเคารพบูชาอย่างนี้ก็ได้นั่นเองนะครับตามความเชื่อของท่านหรือไม่บางทีบางท่านนะครับถ้าหากว่าได้ไพ่เดอะมูนนั้นอาจจะเป็นสายมูเป็นคนที่ชอบฟังเรื่องอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับพวกดวงวิญญาณสิ่งลี้ลับสิ่งเหลือเชื่ออะไรพวกนี้นั่นเองนะครับกำลังติดตามทางช่องทางของ YouTube อะไรที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องภูตผีปีศาจบางท่านชอบในเรื่องนี้ก็ได้นั่นเองนะครับไพ่เดอะมูนนั้นถ้าเป็นดวงการงานที่จะดีสำหรับผู้ที่เกิดราศีกันก็คือดวงการงานที่อยู่เบื้องหลังนั่นเองเช่นเบื้องหลังวงการโฆษณาเบื้องหลังวงการบันเทิงนะครับรวมไปถึงธุรกิจการค้าการขายตัวท่านเองนั้นเป็นคนคิดและวางแผนนั่นเองนะครับโดยให้คนอื่นนั้นเอาไปปฏิบัติโดยให้คนอื่นนั้นอยู่ข้างหน้าในลักษณะแบบนี้หรือว่าบางทีตัวท่านเองนั้นอยู่ข้างหน้ามานานแล้วนะครับหรือว่าออกหน้ามานานแล้วอาจจะถอยฉากตัวเองนะครับมาอยู่เบื้องหลังคิดและวางแผนอยู่เบื้องหลังเป็นกุนซือในลักษณะแบบนี้อาจจะดีกว่าก็ได้นั่นเองนะครับถ้าว่ามีไพ่เดอะมูนครับไพ่เดอะมูนยังหมายความว่าชาวราศีกันนั้นอาจจะได้สัมผัสกับสิ่งลึกลับสิ่งที่มองไม่เห็นตัวนะฮะสัมผัสกับดวงวิญญาณได้โดยง่ายบางทีบางท่านนั้นอาจจะฝันถึงดวงวิญญาณสิ่งที่น่ากลัวอะไรประมาณนี้ก็ได้นั่นเองนะครับ และนอกจากนั้นนะครับผมไพ่ที่ผู้ที่เกิดราศีกันต้องระมัดระวังมากๆก็คือไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่สามนี่คือไพ่ห้าไม้เท้านั่นเองนะครับเป็นรูปของคนกำลังต่อสู้กับมังกรนั่นก็หมายความว่าให้ระวังเกิดความขัดแย้งในครอบครัวของท่านคนรักรวมไปถึงในหน้าที่การงานในแผนกของท่านอาจจะมีการแบ่งฝักแบ่งฝ่ายแบ่งพรรคแบ่งพวกในลักษณะแบบนี้หรือว่าคนที่ร่วมหุ้นร่วมทุนทำธุรกิจการค้าการขายก็ให้ระมัดระวังด้วยนะครับว่าผู้ที่ถือหุ้นด้วยกันนั้นจะมีความขัดแย้งมีแนวคิดไม่ตรงกันแต่ว่าความขัดแย้งในครั้งนี้เป็นความขัดแย้งชั่วคราวนั่นเองนะครับสามารถที่จะเคลียร์ได้นั่นเองนะครับ คราวนี้ที่เราไปคุยกันถึงดวงที่เกี่ยวข้องกับการเงินของผู้ที่เกิดราศีกันกันบ้างนะครับว่าดวงการเงินของท่านในช่วงปักแรกของเดือนกันยายนนั้นจะเป็นอย่างไรบ้างครับตัวท่านเองมีไพ่ใบนี้นี่คือไพ่เจ็ดเหรียญที่อยู่ในตำแหน่งที่สองไพ่เจ็ดเหรียญถือว่าเป็นไพ่ดวงการเงินที่ดีบางทีบางท่านนั้นในช่วงที่ผ่านมาการเงินไม่ค่อยดีพอหลังๆมานี่นะครับการเงินการทองของท่านนั้นเริ่มมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นบางท่านนั้นเก็บหอมรอมริบเก่งนะครับอยากจะเอาเงินตรงนี้มาทำธุรกิจกิจการของตัวเองอยากจะเป็นอิสระในลักษณะแบบนี้ก็จะได้เริ่มต้นทำนั่นเองนะครับผมไพ่ใบนี้ครับ ส่วนไพ่ใบนี้นะครับผมที่อยู่ในตำแหน่งที่เก้านี่คือไพ่ King of Pentacles หรือว่าไพ่กษัตริย์ถือเหรียญนี่คือไพ่ดวงการเงินที่ใหญ่ที่สุดในสำรับของไพ่ยิปซีคือใหญ่กว่านี้ไม่มีอีกแล้วถ้าบอกว่าไพ่สิบเหรียญนั้นเป็นไพ่มหาเศรษฐี ไพ่ King of Pentacles หรือว่าไพ่กษัตริย์ถือเหรียญนั้น ต้องบอกว่านี่คือไพ่อภิมหาเศรษฐีนั่นเอง คนที่ได้ไพ่ใบนี้จะมีโชคมีลาภทางการเงินครั้งใหญ่ จะทำให้ดวงชะตาของท่านนั้นเปลี่ยนแปลงไปเลยนั่นเองนะครับผมจากที่เคยมีปัญหาด้านการเงินการทองต่อไปนี้นะครับไม่รู้ว่าจะเอาเงินไปเก็บที่ใดในลักษณะแบบนี้นั่นเอง การค้าการขายจะมีลูกฟลุกมีออเดอร์ใหม่ๆมีออเดอร์ใหญ่ๆอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนเข้ามาในลักษณะแบบนี้ หรือไม่บางทีบางท่านนั้นจะมีโชคมีลาภถูกหวยได้เงินได้ทรัพย์เข้ามาอย่างไม่คาดฝัน แต่ว่าเป็นเงินก้อนใหญ่มากๆเพราะว่าไพ่ King of Pentacles หรือว่าไพ่กษัตริย์ถือเหรียญนั้นเป็นไพ่ดวงการเงินที่ใหญ่ที่สุดในสำรับของไพ่ยิปซีก็บอกได้เลยนะครับตั้งแต่ ยี่สิบสี่ จนถึง สามสิบ ล้านเลยนะครับโชคของผู้ที่เกิดราศีกันนั้นไม่แน่นะครับอาจจะได้มาจากไพ่ The Moon ก็คือได้มาจากดวงวิญญาณสิ่งลี้ลับเจ้าที่เจ้าทางเทพเทวดาสิ่งที่มองไม่เห็นตัวก็ได้นั่นเองนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราจะไปคุยกันถึงดวงที่เกี่ยวข้องกับความรักของผู้ที่เกี่ยวราศีกันกันบ้างนะครับว่าดวงความรักของท่านในช่วงปักแรกของเดือนกันยายนนั้นมันจะเป็นอย่างไรบ้างครับชาวราศีกันมีไพ่ The Fool ไพ่ The Fool หมายถึงเจ้าชู้มีเสน่ห์นะครับทั้งชายและหญิงนะฮะถ้าว่าได้ไพ่ใบนี้ชาวราศีกันหลายๆท่านนี่นะครับแม้ว่าจะมีคนรักมีครอบครัวอยู่แล้วอาจจะยังไม่หยุดนั่นเองนะครับมีโอกาสที่ตัวท่านเองนั้นจะคบกันแบบลับๆเพราะว่าไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่สี่นี่คือไพ่เจ็ดดาบตามที่ผมพูดไปว่าไพ่ใบนี้ถ้าเป็นการงานก็คืออะไรที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจเทาๆการงานเทาๆการงานที่มันแบบลับๆไม่อยากจะเปิดเผยถ้าเป็นความรักก็หมายความว่าอาจจะมีความลับอยู่ในใจนั่นเองนะครับมีความลับที่ผู้ที่เกิดราศีกันไม่อยากจะบอกใครอาจจะมีการคบกันในลักษณะของบ้านเล็กบ้านน้อยเป็นกิ๊กเป็นกั๊กไปแอบคบกับคนมีเจ้าของในลักษณะแบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับเป็นความรักแบบแอบๆถ้าไม่เกิดขึ้นกับตัวท่านอาจจะเกิดขึ้นกับคนรักคู่รักของท่านก็ได้ด้วยเช่นกันนะครับ ส่วนไพ่ Judgment นะฮะที่อยู่ในตำแหน่งที่แปดไพ่ใบนี้ถ้าเป็นเรื่องของความรักนั้นเขาบอกว่าคนที่คบกันนานๆจะไม่ได้แต่งแต่ว่าคนที่จะได้แต่งคนที่จะเป็นคู่จริงๆบางทีเข้ามาคุยกันไม่ถึงเดือนเลยนะครับตกลงปรงใจนะฮะเป็นแฟนกันคบกันต่ออีกไม่ถึงสามเดือนแต่งงานกันเลยอย่างนี้เป็นต้นมันจะเกิดขึ้นแบบกระทันหันเร่งด่วนนั่นเองนะครับไม่แน่เหมือนกันคนที่เป็นโสดชาวราศีกันนั้นอาจจะมีคนรักคู่รักเข้ามาปุ๊บปั๊บก็ได้นั่นเองนะครับคนรักคู่รักของท่านถ้าเป็นไพ่ The Chariot ก็หมายความว่าอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างภาษานั่นเองนะครับผมถ้ามีไพ่ใบนี้ส่วนไพ่ The Moon ถ้าเป็นเรื่องของความรักไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นั่นเองนะครับสิ่งที่ตัวท่านเองนั้นจะทะเลาะกันก็คือเกิดจากไพ่ The Fool แล้วก็ไพ่เจ็ดดาบนั่นเองก็คือความเจ้าชู้คบทรงคบซ้อนระหว่างนะครับว่าคนรักคู่รักจับได้ทะเลาะกันนะครับผมบ้านแตกแต่ว่าไม่ถึงขนาดที่ว่ามีการเลิกรากันหรอกนะครับแต่ไม่มีความสุขอย่างแน่นอนเครียดอย่างแน่นอนนั่นเองนะครับ และนี่ก็คือดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีกันในช่วงปักแรกของเดือนกันยายน โดยจะครอบคลุมตั้งแต่วันที่หนึ่งไปจนถึงวันที่สิบห้ากันยายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นเองครับ หากว่าท่านชมคลิปนี้แล้วชอบ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ผู้ที่เกิดราศีกันครับ หลังจากที่ตัวท่านเองชมคลิปนี้จบแล้ว ขอฝากรบกวนทุกท่านได้ช่วยมาแสดงความคิดเห็นใต้คลิปให้ผมด้วย จะเป็นการติชมเพื่อให้กำลังใจกับตัวผม ก็ยินดีมากๆเลยนะครับ และตัวผมเองก็จะได้นำมาคำติชมของท่านนี่แหละ ไปปรับปรุงพัฒนาช่องเปลวเทียนพยากรณ์ให้น่าสนใจให้น่าติดตามดียิ่งขึ้นต่อไปนั่นเองครับ ขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์นุช่องเปลวเทียนพยากรณ์มาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ คลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ